เอาล่ะสวัสดีนะครับเพื่อนๆทุกคนนะครับวันนี้นะครับเราก็อยู่กับเกม Maple Story นะครับในคลิปนี้นะครับเราจะมาสอนนะครับวิธีการแลกเหรียญนะครับเป็นเงินบาทการเอาเงินบาทไปแลกเป็นเหรียญทำยังไงนั้นเดี๋ยวเรามาติดตามชมกันนะครับแต่ก่อนที่เราจะไปฟังเนื้อหาในคลิปนี้นะครับฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับร้านเติมเกมนะครับเติมเกม shop.com นะครับเติมเกมช็อปนะครับเติมถูกเติมไวเติมได้ตลอด 24 ชั่วโมงนะครับสามารถเติมผ่านเว็บไซต์ตรงนี้ได้เลยนะครับสแกน QR code ได้เลยนะครับก็ฝากไว้ด้วยครับมีคนถามนะครับมาว่านะ เราจะแลกเหรียญยังไงการแลกเหรียญเนี่ยค่อนข้างที่จะงงนะครับเพราะว่าใน Maple Story ภาคนี้เนี่ยมันเป็น เวอร์ชัน NFT นะวิธีการมันเลยแบบว่าจะงงนิดหน่อยนะครับแต่มันง่ายนะถ้าเราเข้าใจนะครับหลักการนิดเดียวนะครับอ่ะก่อนอื่นผมต้องอธิบายก่อนเลยนะครับว่าเนโซเนี่ยมันคือเหรียญนะครับมันคือ ค่าเงินในเกมนะครับที่สามารถ ซื้อขายแลกเปลี่ยนเป็นเงินบาทได้นะครับ วิธีการหาเนโซเนี่ยก็ได้มาจากการที่เราไปฟาร์มตีมอนไปฟาร์มตีมอนเสร็จปุ๊บมอนก็ drop เหรียญมาพอมอน drop เป็นเงินปุ๊บพอเราฟาร์มเสร็จแล้วเนี่ยให้เราคลิกที่ตรงนี้นะครับคลิกตรงนี้1ทีนะครับแล้วกดยืนยันมันก็จะฝากเนโซเข้ามาเข้าสู่ wallet 2 ก็คือการที่เรา list ขายสินค้าใน marketplace นะครับแบบนี้นะครับสมมุติว่าผมจะขายอะไรสักอย่างหนึ่งขายอันนี้เราก็ list ขายนี่มันก็เราก็จะขายตั้งขาย สมมติว่า ขายอย่างนี้นะครับเราก็ตั้งขาย นี่ ประมาณนี้ นี่ มันก็ขึ้นนะครับขึ้นในตลาดแล้ว เวลาเขามาซื้อเนี่ย เงินก็จะเข้ากระเป๋าเรานะครับ นี่อันนี้ก็จะบอกเนโซเราว่ามีเท่าไหร่นะครับ cancel ก่อนนะครับ ทีนี้ วิธีการถ้าสมมติว่าเราจะเอาเนโซนี้นะครับ แลกเป็นเงินบาท ก็คือแบบว่าจะขายเงินนั่นแหละทำยังไงนะครับ ให้เรามาที่เมนูนี้ครับ swap นะครับ and warp ทีนี้ผมก็จะเทรดนะครับ 300,000 นะ 300,000 มันก็จะ ได้ 3 เหรียญนะครับ3 NXPC นะครับ นี่เห็นไหมมันก็จะ swap มาปั๊บเนี่ยเราก็กด swap นี่ ใน 1 วันเนี่ยเขาจะฟรีค่าแก๊สให้ 2 ครั้งนะเพราะฉะนั้น อยากให้ รวบรวมเป็นแบบเหรียญเยอะๆแล้วเราก็ค่อยมาเทรดทีเดียว พอขึ้น complete เสร็จปุ๊บก็จบแล้วนะครับคือนี่เราก็จะมี 3 NXPC แล้วนะทีนี้เรามาดูราคานะครับว่า NXPC เนี่ยอยู่ที่เท่าไหร่นะครับเราก็มาดูที่อันนี้ผมจะใช้ Bitkub แทนในการซื้อขายนะครับ NXPC ราคาใน Bitkub เนี่ย NXPC อ่ะ1เหรียญเนี่ยเท่ากับ 36.34 บาทเราสามารถแบบมาขายได้แล้วทีนี้ คำถามก็คือแล้ววิธีการเอามาขายใน Bitkub เนี่ย มันคือวิธีการยังไง ทีนี้เราก็ต้องมาที่เมนูนี้ก่อน มาที่หน้านี้กลับมาที่หน้านี้ ตอนนี้เรามี 3 NXPC แล้วถูกปะ แต่มันยังจะไม่เข้ากระเป๋าใน Bitkub เรานะ เพราะฉะนั้นนะครับ เราจะต้องทำอย่างนี้ก่อนนะครับ เราต้องเข้าเมนูนี้ครับ Warp นะครับ นี่ เมนู Warp Asset นะครับ เสร็จปุ๊บ ให้เราเลือกตรงนี้นะครับ ก็คือ Hennessy Chain นะครับ เราจะมี 3 เหรียญนะครับ เราก็เลือก 3 เหรียญ ตรงนี้มี 3 เหรียญนะครับ แล้วก็ to นะครับ to ก็คือ AVAX Chain ตรงนี้นะครับ แล้วก็ใส่กระเป๋าไป ซึ่งวิธีการฝากเหรียญเนี่ย ให้เรามาที่ตรงนี้ครับ กระเป๋า เลือก wallet นะครับ เงินของฉัน เสร็จแล้วเราก็มา NXPC นะครับ แล้วเราก็มาเลือกฝากเหรียญ พอฝากเหรียญเสร็จปุ๊บ นี่เห็นไหม เขาจะมีให้เลือก AVAX Chain นะครับ ให้เรากดเลือกสร้าง address ป้าบ เราจะได้ address มา เสร็จปุ๊บก็ให้เราคัดลอกนะครับ แล้วเราก็เอามาใส่ในนี้ ป้าบ แล้วเราก็กดวาร์ปไป ทีนี้เงินมันก็เข้าในกระเป๋าครับ กดแค่นี้นะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ เราจะต้องมีการทำธุรกรรมนะครับ ใดๆ คือเห็นป่าว่ามันเป็น AVAX Chain เพราะฉะนั้นเราจะต้องมีเหรียญนี้ติดกระเป๋าไว้ด้วยนะ นี่ เราจะต้องมีเหรียญนี้ติดกระเป๋าไว้ด้วย นี่มันอยู่นี่ อย่างอันนี้ผมมีเหรียญติดไว้ นี่ 21 ดอลลาร์ ประมาณนี้ แต่อันนี้มันเยอะไปหน่อย <laughs> ซื้อมาเยอะไปหน่อยนะครับ ประมาณนี้ ให้เราติดไว้นิดเดียวนะครับ ประมาณ 0.01 ก็ได้ครับ เพราะว่ามันใช้ไม่เยอะครับ เนี่ย มันจะใช้ครั้งละเท่าไหร่เองนะครับ การเทรดต่อครั้งเนี่ย total ก็คือใช้ 0.001 ตรงนี้นะครับ ให้ดูตรงนี้ ทุกการทำธุรกรรม มันก็จะมาตรงนี้ อันนี้คือการฝากเหรียญเข้ามาลงกระดาน แล้วก็เราก็สามารถเอาเหรียญของเรานะครับ ไปที่กระดานซื้อขาย แล้วเราก็สามารถโยนขายนะครับ ถ้าสมมุติว่าเราจะขายเนี่ย เราก็โยนขายในราคาตลาดได้เลยนะครับ เราก็มาเนี่ยราคาโยนตลาดก็คือราคา market ไปเลยนะครับ แล้วก็แบบโยนไปได้เลย โยนไปได้เลยนะ เนี่ยเลือกขายป้าบ แล้วเราก็แบบเนี่ยเลือกจำนวนที่ขาย ขายกี่เหรียญก็ว่าไปนะครับ แล้วก็โยนขายป้าบเข้าไป มันก็โยน ถ้าสมมติขาย market ก็คือราคา market ก็คือมันจะโยนแบบเท่าที่แบบว่าคนรับตรงนี้เลยก็คือ 36.01 เนี่ย มันจะโยนเข้าไปเลย หรือว่าถ้าเราจะตั้งราคาเองเนี่ย ก็ตั้งตรง limit นะ ไป limit แล้วเราก็ตั้งราคาที่ต้องการขายมา มันจะมีอยู่จำนวนที่ต้องการขาย ราคาที่ต้องการขาย เช่นเราจะขาย 37 เราก็ตั้งไป 37 ขาย 3 NXPC ก็เท่ากับ 110 บาท ตรงนี้ ง่ายมากนะครับ วิธีการซื้อก็เหมือนกันนะครับ การซื้อก็คือ ก็กดซื้อมา ตัวซื้อนะสมมติว่าเราตั้งราคาซื้อ 36 บาทนะครับ ต้องการซื้อ 10 เหรียญ NXPC นะครับ ก็จะเป็น 360 บาท แล้วเราก็กดซื้อ พอซื้อมาปุ๊บ มันจะมาอยู่ใน wallet ของเรานะครับ มันก็จะมาอยู่ในกระเป๋าตังค์ ของเรา เงินของฉันนะครับ เสร็จแล้วเราก็สามารถถอนเหรียญได้ อันนี้ก็ ถอนเหรียญปุ๊บนะครับ อันนี้คือวิธีการถอนเหรียญนะ ถอนเหรียญก็คือให้เราเอา address มานะครับ address ก็คือ address ของเราก็คือจะอยู่ตรงนี้ อยู่ตรง MetaMask นะครับ เวลาเราจะเอาเงินเข้านะ ก็ให้เรามาที่Harnessy Chain ใช่ไหม เราก็ copy เงินจะมาเข้าตรงนี้ เรา copy แล้วเราก็มาใส่ ป้าบ ตรงนี้ใส่ป้าบเข้าไปนะครับปึ๊บเข้าไป เสร็จแล้วเราก็ต้องการเหรียญที่จะถอนตึ๊ดตึ๊ดมานะครับ แล้วกดถอนไปนะครับ มันก็ เวลาถอนปุ๊บ มันก็ขึ้นสำเร็จ พอสำเร็จเสร็จปุ๊บ เงินเราก็จะมาอยู่ในกระเป๋านี้ แต่มันจะอยู่ใน Avalanche Chain นะ เสร็จแล้วการเอาเข้ากระเป๋า MetaMask เนี่ย เราก็ให้มาที่หน้าเดิมนะครับ ให้มาที่หน้าเดิม แล้วเราก็มาเลือก อันตรงนี้ AVAX Chain นะครับ แล้วเราก็ใส่จำนวน NXPC เข้าไป เช่น 10 ปุ๊บ แล้วตรงนี้กระเป๋าเราก็เปลี่ยนเป็นกระเป๋า MetaMask แล้วก็ก๊อปกระเป๋า MetaMask มา ป้าบนะครับมาใส่ แล้วเราก็กด warp พอ warp เสร็จปุ๊บ แล้วเราก็ มา swap อีกทีหนึ่งก็คือเอา receive เหรียญ แล้วก็ receive เป็นเงินนะอันนี้เราก็ได้เป็น Neso มานะครับ จบ การซื้อการขายแค่นี้เองนะครับ เราสามารถซื้อขายผ่านกระดานเทรดได้เลย โดยที่เราไม่ต้องกลัวใครโกงนะ แล้วก็ราคาเนี่ยก็จะเป็นราคาที่ปัจจุบันนะครับ ไม่ต้องผ่านพ่อค้าแม่ค้าหรืออะไรอย่างนี้ซึ่งเขาจะเก็บกำไรเรานิดหน่อยอะไรเงี้ย แต่ถ้าแบบใครแบบ สะดวกแบบไหนก็ตามนั้นเลยนะครับ โอเค ก็ ตรงนี้ก็หวังว่า เพื่อนๆจะสามารถทำได้ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการเทรดเงินออกมานะครับ การแลกเปลี่ยน เงินทั้งซื้อทั้งขาย NXPC เป็นเงินบาท การเอาเงินบาทไปซื้อ NXPC ก็จะมีขั้นตอนง่ายๆ เท่านี้นะครับ สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับ ก็ฝากไว้ด้วย กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องเราไว้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับคลิปถัดไปนะครับสำหรับใครที่ต้องการให้เราอธิบายส่วนไหนนะครับ ยังไงพิมพ์ไว้ที่คอมเมนต์ใต้คลิปก็ได้ครับ หรือไม่ก็คุณสามารถแท็กผมใน Discord เพื่อให้ผมอธิบายนะวิธีการนะครับ ถ้าติดตรงไหนก็ทักกันมาได้ เพื่อเราจะช่วยกันได้ ฝากไว้ด้วย ขอบคุณมากครับวันนี้